นี่ตัวเต้าเลยวันนี้
ครับผม
นะครับ นี่ไก่เบตงนะครับ ทำเมนูเล่นี่วันนี้
อ่า
ต้มนักติก
ต้มสีดินดาวคั่ว
นะคั่วอ่า
คั่วพริกสีนี่
เดี๋ยวไปตอดแว่นก่อนเดี๋ยวครับ
ต้องไปปล่อยคน
ตอดแว่นก่อนตอดแว่นก่อน
เดี๋ยวโต จะปล่อยไว้นี่กินกันเลย
ดูกำลังใจนี่นี่ดู เอฟ ซีเรา
เป็นครับครับ
อ่า
แน่หวานเจี๊ยบทั้งนั้นนี่นี่แม่นมา หวาน
แล้ว
แม่ตามีน้ำลูก
ไปมันนิด
ฮะ
นะครับผมจะใส่เครื่องแกงพริกไปนะครับเหมือนนะครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อน
มีมีน้ำ ใส่ทางนี้เลยก็ได้ครับ
ใช่เลยครับ
เดี๋ยวมีมือช่วยนะครับ ต้องข้อตัวช่วยต้องข้อตัวช่วยนะครับแมนไม่ไม่ตั้น
ผู้ช่วยผู้ช่วย ผู้ช่วยสุดหล่อ
กุกกุกกุกสนามนี่
อ่า
<laughs>
บรรยากาศการลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ นี่ไก่เบตงนะครับวันนี้ นะครับ ทีมบ้านทีมบ้านทานก็รู้ซื้อไม้
ด้านใจเย็นด้านใจเย็น ตรงยังไม่ตรงเลย
ถึงว่ามันยังไม่ได้ไปเบตงที่นะครับแต่ก็ได้กินไก่เบตงแล้วนะครับของขอบคุณนี่แม่น้องๆนะครับทีมบี
สนาม
อ่าจุดตะน้ำจุดตะน้ำจากไหนนะโฮเทลบานาเล่นะครับก็ตักไทยเข้ามาได้นะครับเราก็บาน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 นะครับก้าวบานบานนะครับวันนี้ไก่เบตง
อ่า เดี๋ยว
ตามไหนว่าไม่
อ้อมอ้อมมาถึงนู้นไหมอ้อมมาถึงนู้นไหมอ้อมอ้อมออกจากจอไปเลยอะ
เราใส่ลาวแดงเหมือนกันครับเผื่อความมุม
อ่า
เออ
สูตรสนามก็ปนีไปนะ
โอเค
ป้าไม่ว่า
มาถึงเก่งมันเราสุดยอด ผมเอฟซีตรงเครื่องเก่งจากสาราไปให้ สุดยอด นะครับผมจะใส่ผงวิเศษกิจนะครับตาลด้วย นะครับ ใส่ไปกันเลยใส่น้ำตาลเพื่อตัดเค็มนะครับ นะครับใส่ตะไคร้ซอยข่าซอยนะครับ ใบมะกรูดนี่ผมเหลือไว้โรยหน้าสักหน่อยหนึ่ง
เอาปล่อยลูกลูกลูกเยี่ยนนะครับ
นะครับ เราจะมาชิมเลยว่าไก่สุกหรือยัง
เยี่ยน
ไก่ไปตรงในจานเหนียวๆนะครับ เดี๋ยวรอให้บุยวันนี้คิด จานนี้ได้เลย
พวกเมตัวตัวนี้นะ
จบตายเดี๋ยวไปกับเรานะครับใครจบมาก็ได้มา
เป็นไงวะ ได้เยี่ยนเลย
ได้ความโม่มองกระเป๋าด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เว้ยมือไหนว่าอาจารย์ผมที
เสร็จแล้วครับ ผมเสิร์ฟจานจานจาน แต่จานนะครับ แล้วก็มาจิ้มเลยดิ อะไรไม่รู้เลยผมเก่งกว่าตอน คลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเมนูนี้เดี๋ยวเราไปเลยเมนูต่อไปนะครับ ว่าเป็นเมนูอะไร
เดี๋ยวว่าช่วยนะมันหน่อยเดี๋ยวหน่อย
หวานเจี๊ยบ